ขอเสียงปรบมือกับน้อง อา สามสิบ ครับ
ถ้าหากฉัน มีเวทมนต์ เป็นแม่มดมีฤทธิ์เหมือนในนิยาย จะเสกเธอ ให้สนใจ ให้เธอยอมเอาใจทั้งใจให้ฉัน ถ้าหากเธอ ยังดื้อดึง ทำขัดขืนฉันคงต้องใช้กำลัง จะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง ให้บอกฉันดังๆว่ารักสักหน่อย หากยอมเป็นผู้ใจ เอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม้กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันไกวเปลให้ทุกคืนจะเกาหางให้ทุกวัน อย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง
ขอเสียงปรบมือให้กับน้อง อา สามสิบ ค่ะ
แม่มดน้อยแสนสวยของเราในวันนี้นะครับ
ชุดคุมธีมมากเลยค่ะพี่โก
อย่านะครับ อย่าอยู่ใกล้พี่บิวตี้เดี๋ยวพี่บิวตี้แต่งมาแข่งสู้นะครับ วันนี้ใส่สุ่มมาเลยนะครับ สวัสดีครับคนสวยชื่อน้องอะไรครับ
โฟกัสค่ะ
น้องโฟกัสน้องโฟกัสอายุเท่าไหร่คะ
น้องโฟกัสน้อง
ห้าขวบค่ะ
ห้าขวบหนูซ้อมเต้นนานไหมคะลูก
นาน
นานนะ
ค่ะ
ไม่นานไม่นานแล้วเมื่อกี้ที่แรกนานตอนนี้ไม่นานแล้วค่ะใช่ไหมไม่นานเนาะชอบเต้นไหมคะ
อ๋อ
ชอบค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะน้องโฟกัส
คุณหมอ
เป็นคุณหมอ
คุณหมออยากเป็นคุณหมอตอนนี้กำลังใจของน้องโฟกัสนะครับมีไหมเอ่ย
มีไหมคะ
มาแล้วนี่
มาแล้วไปรับกำลังใจก่อนเลย
รับกำลังใจก่อน พี่โกจับให้ก่อนนะ
ต้องบอกว่าเป็นคนสุดท้ายกันแล้วนะคะพี่โก ที่เราจะปิดโหวตใช่ไหม เป็นคนสุดท้ายที่เราจะปิดโหวต อ๋อเหลืออีกหนึ่งคน
อ่าน้องโฟกัสอยู่ตรงนี้ครับเห็นกล้องไหม